สวัสดีครับทุกคนครับในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียการใช้สูตรใหม่ COPILOT แทนสูตร IF กันครับ เริ่มต้นในตัวอย่างที่ 1 ก่อนหน้านี้ถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้ผมจะคิดถึงเท่ากับ IF แบบนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ชีวิตของผมเปลี่ยนไปหลังจากที่เจอ COPILOT ทุกคนครับ ผมสามารถพิมพ์ว่า COPILOT แบบนี้ได้เลย และก็แท็บก็ได้ หลังจากนั้นผมไม่ต้องคิดเยอะทุกคนครับ ผมแค่จิ้มเข้าไปในช่องที่ผมใส่คำพูดไว้ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการหลังจากนั้นผมใส่คอมมาแล้วคะแนนของผมเริ่มต้นอยู่ในช่อง C4 ผมจิ้มเข้าไปตั้งข้อสังเกตเพียงเท่านี้แล้ว Enter ปั๊บผลลัพธ์มาถูกต้องด้วยทุกคนครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดผมจะ Copy สูตรนี่พื้นฐานเดิมๆบางทีก็เริ่มต้นใส่เข้าไปด้วยถูกต้องไหมครับ นี่คือล็อกเซลล์ B1 ไว้ C4 ไม่ต้องล็อกเพราะเดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็น C5 C6 C7 ใช่ไหมครับ ผม Enter ปั๊บ หลังจากนั้นผมเลือกช่องที่ผมเขียนสูตรไว้แล้วเล็งตรงนี้ดับเบิลคลิกลงไปจบข่าวครับ อาจารย์ครับถ้าเกิดผมต้องการเขียนสูตรแค่เพียงช่องเดียวไม่ต้อง Copy ได้ไหมครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาของตัวอย่างที่ 2 ผมต้องปรับเงื่อนไขไปอยู่ในรูปแบบตารางทุกคนครับ นี่คือเงื่อนไขมากกว่าเท่ากับ 50 ผ่าน มากกว่าเท่ากับ 0 ตกครับ ผมจะเรียงเงื่อนไขจากมากไปน้อยก็ได้น้อยไปมากก็ได้ นี่คือเทคนิคทุกคน หลังจากนั้นอย่ากระพริบตา ผมจะลองใส่สูตร COPILOT เหมือนเดิมทุกคนครับตามนี้ หลังจากนั้นคำพูดมาก่อนครับ B3 จากข้อมูลตัวเลขที่เลือกและใส่คอมมาหลังจากนั้นผมลากคลุมคะแนนทั้งหมดแบบนี้เลยครับ step ต่อไปผมใส่คอมมาต่อ ส่วนที่ 2 จะหมายถึงเงื่อนไข ผมพิมพ์ข้อความรอไว้ ผมจิ้มเข้าไปครับ F3 ต้องการผ่านตกตามเงื่อนไขนี้ครับ เงื่อนไขนี้อยู่ที่ไหนครับ ใส่คอมมาต่อ ตั้งข้อสังเกต step การใช้งานค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเงื่อนไขผมจะเลือกตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ แล้วทุกคนอย่ากระพริบตา1 2 3ปั๊บใส่สูตรแค่เพียงช่องเดียวผลลัพธ์มากันอื้อเลยครับเห็นไหมครับ และนี่ก็คือสูตรไส้ในทุกคนครับ ผมลืม IF ไปได้เลยตอนนี้ อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเยอะๆได้ไหมไปดูกันต่อในตัวอย่างที่ 3 ครับ เอาตัวอย่างใกล้ๆตัวครับตัดเกรดทุกคน ผมก็เลียนแบบตัวอย่างที่ 2 เมื่อกี้เลยครับ ใส่เงื่อนไขรอไว้แบบนี้เรียงจากมากไปน้อยก็ได้น้อยไปมากก็ได้ ง่ายๆ สบายๆ นี่คือเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้ทุกคน หลังจากนั้นผมก็พิมพ์เท่ากับ COPILOT เหมือนเดิมเดะเลยครับ ใส่เข้าไปตามนี้เคาะแท็บผมจิ้มเข้าไปในช่อง B1 นั่นคือคำพูดที่ผมเตรียมไว้แล้วใส่คอมมาคะแนนอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ครับ C4 ถึง C14 หลังจากนั้นเงื่อนไขอยู่ที่ไหนใส่คอมมาก่อน ข้อความที่เตรียมไว้จิ้มเข้าไปใน F1 ครับ แล้วสุดท้ายใส่คอมมาเพื่อไปเลือกตารางเงื่อนไขที่เตรียมไว้ สังเกตนะครับ pattern การใช้งานเหมือนกันเดะเลยทุกคนครับ ไม่ต้องเขียน if ซ้อน if หลายชั้นกันไปเลยตอนนี้ครับ โลกยุคใหม่ Excel ให้ COPILOT มาใช้แบบนี้เลย Enter ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยถูกต้องเป๊ะด้วยทุกคนดูสิครับ step ต่อไปอาจารย์ครับสามารถใช้ COPILOT แทน IF AND OR ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูต่อในตัวอย่างที่ 4 ผมก็พิมพ์คำพูดเดิมๆรอไว้ทุกคนตั้งข้อสังเกตคำว่าและเห็นไหมครับ ง่ายๆ สบายๆกันไปแบบนี้เลยหลังจากนั้นผมลองทดสอบพิมพ์เท่ากับ COPILOT อีกครั้งหนึ่ง prompt ที่ผมเตรียมไว้ก็คือ B1 นั่นคือคำพูดที่ผมเตรียมไว้นั่นเอง หลังจากนั้นผมใส่คอมมา สนใจที่ไหนบ้างลากคลุมไปเลยทุกคนครับ ลองตั้งข้อสังเกตผมเลือกเพียงเท่านี้ใส่วงเล็บปิด Enter ปั๊บ ได้ผลลัพธ์เหมือนกันทุกคนครับ และนี่ก็คือไส้ในของสูตร COPILOT อาจารย์ครับผมสามารถเปลี่ยนไส้ในได้ไหมอย่างเช่นเป็น if and และอีกคำถามทุกคนครับ ผมสามารถเปลี่ยนจากคำว่าและเป็นคำว่าหรือได้ไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างสุดท้ายตรงนี้ ผมเปลี่ยนจากคำว่าและเป็นคำว่าหรือเรียบร้อย หลังจากนั้นผมต้องการไส้ในเป็น if or ทุกคนครับ แต่ผมจะใช้ COPILOT เป็นตัวช่วยแบบนี้ทุกคนตั้งข้อสังเกตดีๆครับ ผมแค่พิมพ์เท่ากับ COPILOT วงเล็บเปิดแล้วจิ้มเข้าไปในคำพูดที่ผมเตรียมไว้แล้วปิดวงเล็บ Enter ปั๊บ เรียบร้อยทุกคนดูสิ ใส่สูตรว่า COPILOT แต่ผลลัพธ์พอ Enter ปั๊บดูสิครับ if or นี่คือผีหลอกชัดๆทุกคน นี่คือบรรยากาศใครอยากได้เป็นสูตร if or โดยใช้ COPILOT เข้ามาช่วยนำทางแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วสุดท้ายผม Enter ปั๊บ แล้วเล็งไปที่ช่อง E3 ตรงนั้นคลิกขวา Copy แล้วเล็งไปที่เป้าหมาย E6 ตรงนี้แล้วคลิกขวา Paste Special ขอเลือกเป็น Value แล้วตอบโอเค สุดท้ายทุกคนครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปในสูตรหน้าเครื่องหมายเท่ากับเคาะปุ่ม Backspace 1 ทีแล้ว Enter ปั๊บ เรียบร้อยหลังจากนั้นผมก็ใช้งานแบบสูตรธรรมดาแบบนี้ก็ได้ Copy ลงไปสบายๆแบบนี้เลยครับ และนี่ก็คือไอเดียการใช้สูตร COPILOT แทนสูตร IF ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม